เฮ้ย แกเลิกเหอะบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ได้เทพนะเว้ย
มันจะไม่เท่ได้ยังไงอ่ะ เราก็สูบเพื่อนเราก็สูบไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ย นี่นายไม่รู้เหรอว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันก็อันตรายนะ นี่แหละความเชื่อผิดๆน่ะ
รู้ป่าวว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็มีโทษไม่แพ้บุหรี่มวนหรอก
เราก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่วัยรุ่นเขาฮิตๆกันเนี่ยมันมีโทษยังไงหรอเพราะเราก็อยากสูบเหมือนกันอ่ะ
นี่ถ้านายคิดว่าไม่อันตรายน่ะ งั้นนายมาดูนี่นะ
บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่ นี่คืออนุภาคของบุหรี่ไฟฟ้า เล็กน่ารักไหม
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
แต่ด้วยความเล็กของมันจึงสามารถพาสารพิษมากมาย เข้าสู่ร่างกายโดยง่าย ไปทำลายปอดจนถึงสมองอย่างรวดเร็ว
ยังอยากจะลองอยู่ไหมล่ะ
เออไม่ดีกว่า
นี่ทุกคนรู้ป่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งแท่งอ่ะมีสารนิโคตินมากกว่าบุหรี่มวน 15-20 มวนเลยนะ
จะอะไรนักหนาวะ แค่บุหรี่ไฟฟ้าแท่งเดียวเองคุยเขาคนเดียวแล้วมันเสียเวลาว่ะหลีกไปดิ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ทุกคนรู้ป่ะว่าถ้าเราใช้บุหรี่ไฟฟ้าไปนานๆอ่ะ มันจะทำให้เกิดโรคปอดอุดตันเรื้อรัง โรคมะเร็งปอด โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคทางเดินอาหาร เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อ สติสัมปชัญญะ อารมณ์ แล้วก็เกิดภาวะซึมเศร้าได้ด้วยนะ
โห โทษเยอะเลยนี่
เพื่อนๆทราบไหมว่าบุหรี่ไฟฟ้านอกจากจะให้โทษเราแล้วเนี่ยยังผิดกฎหมายด้วยนะเจ้าของบุหรี่ไฟฟ้า 1. ผู้ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับ4 เท่าของราคาหรือทั้งจำทั้งปรับ 2. ผู้นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 3. ผู้ขายบุหรี่ไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 600,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โอ๊ย
เฮ้ย
ปวดท้องจังเลยอ่ะพาไปโรงพยาบาลหน่อยดิ
เป็นไรอ่ะ
ได้ดิไปไป
ได้ดิได้ได้ได้
โอ๊ยเจ็บ
อ้าวเอ็ก
อ้าวแล้วไหนบอกว่าไม่เป็นอะไรไง
ทุกคนเราขอโทษนะที่เราไม่ได้ฟังพวกเธอนะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันมีผลอย่างนี้นี่เองเราขอโทษนะ
เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารได้ที่จากเว็บไซต์สสส
หรือหากต้องการเลิกบุหรี่สามารถโทรปรึกษาสายด่วนที่ 1600
1600
1600โอ๊ยฉันปวดท้องพาฉันไปหาหมอเถอะ
ไปสิไปไปไป